สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ใน Lookout นะคะ วันนี้ไอจะมาแต่งตัว หก ลุคฉบับสาวปารีสกันค่ะ ซึ่งไอนะคะก็ได้ inspiration มาจากซีรีส์เรื่องดังนั้นก็คือ Emily in Paris นั่นเอง ก็คือต้องบอกก่อนว่าเมืองปารีสเขาจะโด่งดังเรื่องแบบการแต่งตัว Fashion จัดจ้านมาก อันนี้ไม่ใช่แค่ตัวหลังนะคะ ทั้งคนในชุมชนในเมืองใดๆ เราก็เลยเออเอามาเป็น inspiration นะในการแต่งตัว ซึ่งแบบมี หก ลุคไปดูกันว่ามีลุคอะไรบ้างค่ะ ค่ะก็สำหรับลุคแรกนะคะของไอจะเป็นเสื้อ crop สีขาวนะคะ แล้วก็เป็นกางเกงสีขาวขายาวจะเป็นขาตรงนะคะบวกด้วยเข็มขัดจะดูแบบว่าดูมีอะไรดูมีสไตล์แบบประดับประดานิดนึงเนาะถือว่าเป็น everyday look ก็ได้นะสำหรับไอเพราะไอคิดว่าแบบไปห้างไปคาเฟ่สำหรับลุคนี้ แล้วก็แบบแต่งในประเทศไทยได้ชิลๆนะคะเพราะบ้านเราก็เนาะมันไม่หนาวนะคะ ก็ลุคนี้กำลังสบายนะจ๊ะ โอเคค่ะ ลุคต่อไปเขาก็จะเป็นสายเดี่ยวอาจจะมี detail นิดนึง แต่เราจะใช้เป็นสายเดี่ยวสีขาวเหมือนกัน แล้วก็กางเกงยีนสีเข้มนะคะ บวกกับส้นสูง ส้นสูงก็จะเพิ่มความแบบดู fierce ดูแบบมีระดับขึ้นมานิดนึง นึกออกไหมลุคนี้ก็คือชิลๆเลยนะคะ บวกกับกระเป๋าสะพายคือแต่งไปไหนก็ได้ แล้วก็แต่งในเมืองไทยได้เหมือนกัน ลุคนี้จะมีความแบบ fierce ขึ้นมานิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นส้นสูงปลายแหลมนั่นเอง โอเคค่ะ ลุคต่อไปก็คือแบบ adapt ได้ง่ายมาก เอามา mix อีกแค่ตัวเดียวเอง นั่นก็คือเป็นเสื้อคลุมลายสกอตนะคะ เสื้อคลุมลายสกอตก็คือหาซื้อง่ายรับรองนะจ๊ะ พอใส่ไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนลุคเลยนะ บวกกับเปลี่ยนรองเท้าเป็นสีขาว ใครจะเป็นแบบผ้าใบหรืออะไรก็ได้นะ ลุคนี้จะมีความติดๆนิดนึงนะจ๊ะ แบบว่าเออถือกล้องประดับประดาได้หมดเลย ลุคนี้ก็คือแต่ง everyday ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนลุคนี้นะคะไอจะใช้ชุดเซ็ตนะคะ ลายตารางจะเป็นกางเกงขาสั้นเนาะแล้วก็บวกข้างบนก็จะเป็น blazer นะคะ ผ้าบางๆ อันนี้จะไม่ได้หนามากเพราะเราจะไม่ร้อนเนาะแล้วก็บวกกับรองเท้าบูทนะคะ จะเพิ่มความแบบเออดูเท่ดูเก๋ขึ้นมานิดนึง สุดท้ายนะคะ ตบด้วยหมวกสีแดงนั่นเองหมวกคนนี้ก็อาจจะแบบแซ่บขึ้นมานิดนึงนะฉันหมวกแบบสีแดงนะอะไรอย่างนี้เนาะปารีสเขาจะแบบฮิตมากเลยเราสังเกตมาหลายลุคแล้วเขาจะต้องมีแบบหมวกเปเล่นะคะ ก็จะดูแบบอินเตอร์ขึ้นมานั่นเองนะคะลุคนี้ ลุคต่อไปนะคะอาจจะเป็นเสื้อสีขาวแขนยาวนะคะ เป็นเสื้อไหมพรมแต่ว่าไม่ได้หนามาก บวกกับเดรสนะคะที่เป็นเดรสแขนกุดก็คือเป็นเสื้อสอง layer นั่นเองเนาะบวกกับหมวกก็จะมีความแบบเอ้ยมีความน่ารัก มันจะเป็นน่ารักแบบมีความเท่ลุคนี้สำหรับไอคิดว่าแต่งไปไหนได้หมดเลยอะจะไปคาเฟ่เดินห้างนัดเจอเพื่อนก็คือลุคนี้แบบรอดค่ะ ต่อไปนะคะลุคสุดท้ายก็คือลุคที่ไอแต่งอยู่นี่เอง ในซีรีส์เขาจะใส่เป็นแบบสีเขียวเปิดไหล่อะไรเงี้ยไอก็เลยเอามา adapt กับแบบเออเสื้อลายดอกก็น่ารักดีนะแล้วทำอะไรได้อีกก็เลยบวกเข็มขัดเข้าไป ถ้าสมมติไอไม่ใส่เข็มขัดอ่ะมันจะกลายเป็นลุคแบบวินเทจหวานๆแต่พอเรา match กับเข็มขัดปั๊บแล้วมันจะเป็นแบบวินเทจเท่ๆนะคะบวกกับบูทก็คือเป็นอีกสไตล์หนึ่งลุคนี้ได้ค่ะแต่งไปไหนได้เหมือนกันหมดเลย ความจริงต้องบอกก่อนว่าปารีสเป็นเมือง Fashion ใช่ไหม อันนี้เราอย่าไปกลัวที่จะต้องแบบแต่งสีสันตาม inspire จริงๆอ่ะเขาจะมีแบบผ้าพันคอสีหรือว่าเสื้อที่แบบ สีฉูดฉาดมาก แต่อันนี้อายแบบว่าเอามา adapt เอามาปรับเปลี่ยนให้แต่งแบบในไทยได้นะคะ แต่ความจริงอ่ะการเป็น Fashion ไม่มีใครผิด ความจริงเราดูเป็นแบบชายเป็นนางเอกด้วยซ้ำนะ ก็ใครนะคะที่อยากแต่งก็สามารถไปแต่งตามได้ หรือว่าใครมีไอเดียใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ก็ช่องทางนะคะมีให้กดติดตามมากมายในแคปชั่นเลยสำหรับใครที่ดูใน Facebook นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่ดูใน YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ของเรานะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ติดตามคอนเทนต์ LIFESTYLE และเทรนด์ beauty ใหม่ ๆ ได้ที่ Channel CHNY บอกเลยนะคะ เรื่องความสวยความงาม เราไม่มีห่วง เราไม่มีกั๊ก ปล่อยให้ทุกคนแบบจัดเต็ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย